สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับการแชร์สินค้าของแอปพลิเคชัน youpik นะครับ ว่ามีการแชร์สินค้าอย่างไรนะครับ แล้วเราจะได้ตังค์อย่างไรนะครับ มาดูเลยนะครับ สินค้าที่เราอยากจะแชร์ เราก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้นะครับว่าเรามีความสนใจ หรือเพื่อนเราเนี่ยมีความสนใจในสินค้าใด เราก็สามารถที่จะเลือกแชร์ได้นะครับ สินค้านะครับเราไม่ต้องไปมีการสต็อกของหรือซื้อของมาตุนไว้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราสามารถที่จะเลือกสินค้าภายในนี้เลยนะครับ เพื่อทำการแชร์สินค้า เมื่อมีเพื่อนกดลิงก์เข้ามาครับ มีความสนใจในสินค้านี้ครับ เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ในการได้เงินตรงนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับผมเนี่ยครับผมจะชอบเข้ามาดูในสินค้าในในรายการของคอมมิชชั่นนะครับ เนื่องจากว่าตรงเนี้ยมันได้เปอร์เซ็นต์ในการคืนเงินตรงเนี้ยเยอะนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับว่าสินค้าที่เราอยากจะแชร์เนี่ยมันมันโดนใจสินค้าไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถคือเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เข้ามาเป็น Youpiker แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเห็นนะครับว่ารายการสินค้าของแต่ละชิ้นนะครับ มีการได้รับเงินคืนเท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับผมจะเลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นครีมบำรุงผิวนะครับของ Skin Pro Duo Set นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เราจะได้รับเงินคืนก็คือ สองร้อยยี่สิบสอง บาท เก้าสิบห้า สตางค์นะครับ ประมาณนี้ เราจะลองแชร์สินค้าดูนะครับว่ามันทำยังไงนะครับ นี่ครับ เราสามารถที่จะแชร์สินค้าผ่านแอปพลิเคชันที่เราสนใจที่เราเล่นนะครับ ก็คือ Facebook ไลน์ ไอ จี หรือ Facebook Marketplace นะครับ ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะแชร์ได้นะครับ อันนี้ผมสนใจที่จะแชร์ผ่าน Facebook นะครับ นี่นะครับหน้าตามันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีรูปสินค้านะครับ แล้วก็ มีคอนเทนต์ ให้เรามาแล้วนะครับ เราสามารถคือสินค้าตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนคอนเทนต์ให้มันดูน่าสนใจนะครับ ให้ดูลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูว่าน่าสนใจยังไงนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะดูเยอะเกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะตัดแต่งหรือเปลี่ยนได้นะครับ ผมก็ จะเอาข้างบนนี้นะครับ ลงมาอยู่ข้างล่างก่อนนะครับ นี่ผมจะลบนะครับ ข้างบนเนี่ยเราจะเป็นการ อธิบายสินค้าก่อนนะครับว่า มันคืออะไร แล้วสินค้าสินค้านี้ครับมี ความน่าสนใจตรงไหนนะครับนะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นมีโปรโมชั่นพิเศษก็คือ Duo Set นะครับ ลด สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะแต่งได้นะครับ นี่ก็คือ ปรับเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้มันดูเยอะเกินไปเนี่ยผมก็ จะเอาออกนะครับ เอา ประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็ อ่าสองก็ คือตัวอักษรมันเยอะเกินไปนะครับ ผมก็จะเอาออก เพื่อให้ลูกค้าแต่ละท่านนะครับเข้ามาดูแล้วสามารถ ไม่ต้องอ่านเยอะนะครับ เราก็ แต่งมันหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้างล่างก็จะเป็น ลิงก์ ให้ให้ลูกค้านะครับสามารถกดเข้ามา สั่งซื้อของนะครับ โดยข้างล่างเราอาจจะอธิบายหน่อยก็ได้นะครับว่าเป็น แอปพลิเคชัน youpik นะครับ แอป youpik โดย Lazada นี่ครับประมาณนี้ เราอาจจะใส่รหัสเชิญของเราตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ พิมพ์ผิด หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด ประมาณนี้ตรงนี้อาจจะขึ้นแฮชแท็กให้ดูน่าสนใจให้ดูอย่างนี้หน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เราก็กดโพสต์สินค้าได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นในการโพสต์สินค้าแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ